ก็ตามที่เคยเม้นไว้ในคลิปสักคลิปหนึ่งนี่แหละว่าผมทำแน่ๆ กับใครคือ ลาสบอส ในซีรีส์ มาสค์ไรเดอร์ Revice เอ่อ ผมทำคลิปนี้ช้าไปปะวะ ผมว่าไม่นานนะ เพิ่งผ่านไป สาม ปีเองไม่นานหรอก และในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง สาม ตัวละครที่น่าจะเป็น last boss ของซีรีส์เรื่องนี้ คือมันมี สาม ตัวละครที่บทบาทในซีรีส์อ่ะ มันเหมือนจะเป็น last boss นะ และผมเห็นหลายคนถกเถียงกันนะว่า สาม คนเนี้ยสรุปใคร last boss กันแน่ ซึ่งก่อนจะพูดถึงเรื่องนั้น ผมขอเผา สาม ตัวละครนี้ก่อน ใช่ ขุดมาเผากันเลย ก็อย่างที่หลาย ๆ คนรู้ว่าซีรีส์ Revice เนี่ยแม่งทำอะไรกับเราไว้บ้าง มีทั้งคนชอบและไม่ชอบ มีทั้งคนซึ้งกินใจ มีทั้งคนผิดหวัง ผสมปนเปกันไป และสำหรับผม สาม ตัวละครเนี่ยแม่งมีปัญหากับผมมาก ซึ่งผมรู้สึกไม่ค่อยชอบ สาม ตัวละครนี้เท่าไหร่ เพราะอะไรเดี๋ยวไปฟังกันครับ มาเริ่มจากกิฟต์กันก่อนเลย ผมบอกเลยนะ ตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่ปูมาเยอะมาก แต่ถ้าดีทีเหลวครับ คือปูมาตั้งแต่ต้นเรื่องว่าเป็นปีศาจระดับโหดอย่างนู้นอย่างนี้ พลังเวอร์มาก คือตอนดูอ่ะ ตอนยังไม่รู้เรื่องอ่ะ คือรู้เลยนะ ว่าไอ้ตัวเนี่ยแม่งระดับเดียวกับอีโวแน่ๆ แต่ก็ใครดูจบ รู้ๆกันอยู่ กลับไปอยู่ในโรงเหมือนเดิมเหอะมึง คือตอนอยู่ในโรงอ่ะ มันดูขลังมากกว่าตอนอยู่นอกโรงอีกอ่ะ ถ้าถามว่ามันเก่งไหม คือมันก็เก่งแหละ แถมโชว์พลังโหดด้วย แต่มันโชว์ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แล้วจังหวะจะแพ้นะ มึงก็มาปรัชญาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ คือแบบ เดี๋ยวสุดท้ายมนุษย์มันก็ฆ่ากันเองอยู่ดีนั่นแหละ คือกูอยากรู้ไหม กูอยากให้มึงโชว์เทพ ไม่ได้มาโชว์ปรัชญาเฮ้ย คือแบบแพ้ดื้อๆเลยอ่ะ คือแพ้พลังมิตรภาพ สายสัมพันธ์พี่น้อง สายสัมพันธ์ครอบครัวอะไรไม่รู้อ่ะ คือแพ้ง่ายไปจริงๆอ่ะ นี่ผมหวังไปไกลจนถึงขั้นอยากให้มันมีร่างไรเดอร์เลยนะ แบบ มาสค์ไรเดอร์ กิฟต์ เนี่ย แต่ก็ตามนั้นครับ น่าผิดหวัง คนต่อมา มาสค์ไรเดอร์ จูกะ หรือชื่อจริง คิซารากิ จอช คือคนเนี้ย character ช่วงต้นของเรื่องอ่ะ เป็น Mad Scientist เป็นติ่งไรเดอร์ คือแบบ character ผมชอบมากเลย คือแบบทำได้ดีมาก แต่พอมาช่วงกลางเรื่องถึงท้ายเรื่องนี่แบบอะไรวะเนี่ย บทเละมาก พังมาก คือจาก Mad Scientist ที่แบบคาดเดาอะไรไม่ได้ กลายมาเป็นคนมีปมเรื่องพ่อเฉยเลยครับ คือปมเรื่องพ่อมันทำลาย character ของตัวละครนี้ซะหมดเลยอ่ะ คือป่นปี้ไม่เหลือชิ้นดีแล้วอ่ะ และปมเรื่องพ่อนะ มันควรจะจบไปตั้งแต่ก่อนจากการกิฟต์ได้แล้วแหละ แต่มันมาเล่าต่อตรงช่วงท้ายนี่แหละ เนี่ยเป็นการทำลาย character ของคิซารากิจอสแบบ แย่มากอะแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าดีไซน์ของ มาสค์ไรเดอร์ จูกะที่เป็นร่างแปลงของจอร์เนี่ยแม่งดีไซน์เท่มากคือแบบมีต้นแบบมาจากคูกะอัลติเมทอะโคตรเท่เลยแต่ที่มาของร่างเนี่ยคือเด็กนักวิทย์ใจแตกที่มาเบียวในภายหลังเพราะอยากเอาชนะพ่อพังพังไปหมดแล้วหมดทุกอย่างเลยและก่อนเป็นจูกะเหมือนมีเนื้อเรื่องใน The Movie ของ Revice ด้วยนะซึ่งผมก็ไม่ได้ดูแต่ผมโดน spoil มาถ้ามันเป็นเหมือนกับที่ผมได้ยินมาจาก spoil นะบอกเลยว่าไม่อินกว่าเดิมอีกครับผมและคู่สุดท้ายไวส์ใช่ครับปีศาจคู่สัญญาของอิกกินั่นเองโอเคกูมีเรื่องอยากจะบ่นมึงเยอะมากเลยเพื่อนตั้งใจฟังให้ดีนะคือตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่วันเดอร์บีอยากจะเป็นเหมือนกับแก๊งอิม a จินของเดนโอมากเลยอ่ะ แต่มันทำได้ดีไม่เท่าอ่ะคือพยายามทำให้เหมือนแต่มันไม่เหมือนอ่ะและ character ของตัวละครเนี่ยก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ด้วยคือแบบไม่ใช่ในทางที่ดีนะในทางที่ไม่ดี คือสรุปมึงจะดีหรือไม่ดีกันแน่เอาสักอย่างดิเฮ้ยคือแบบคนดูเขาสับสนนะ คือตอนทำตัวเป็นตัวร้ายอ่ะก็ร้ายไม่สุดตอนทำเป็นคนดีก็แบบสรุปมึงดีจริงเปล่าวะคือแบบสับสนมากเลยจริงๆแล้วตัวละครเนี้ยมันเป็นคนดีมากเลยนะแต่มันทำคนสับสนช่วงแรกจนแบบนั่นแหละเข้าใจกันนะ คือนิสัยซุกซนขี้เล่นมันก็โอเคแหละแต่มันทำให้คนดูแอบรำคาญตัวละครนี้เหมือนกันนะแล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะติที่สุดก็คือตอนช่วงแรกของเรื่องอ่ะตัวละครเนี่ยมัน break the fourth wall มันคุยกับคนดูได้แต่พอผ่านไปสักช่วงกลางเรื่องไอ้ character ตรงเนี้ยมันหายไปเลยเว้ยคือแบบเหมือนคนดูไม่ชอบก็เลยตัดทิ้งไปดื้อๆซะอย่างนั้นน่ะถ้าทำงี้นะไม่ต้องใส่มาแต่แรกหรอก character เงี้ยแล้วความสัมพันธ์ระหว่างไวส์กับอิกิเนี่ยผมว่ามันไม่ได้อัปเดตเลยนะคือแบบตอนต้นเรื่องเป็นไงตอนท้ายก็เหมือนจะดีขึ้นแต่ก็งั้นๆน่ะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับสำหรับสามตัวละครนี้ก็มาฟังผมบ่นนี่แหละแล้วสามตัวละครนี้สำหรับผมตัวไหนเป็น last boss ของซีรีส์ Mask Rider Revice ก็ส่วนตัวนะย้ำว่าส่วนตัวผมคิดว่า Gift เป็น last boss ของซีรีส์ Mask Rider Revice ครับผมแม้มันจะไม่สมศักดิ์ศรีเท่าไหร่ก็เหอะแต่ด้วยบทบาทในเนื้อเรื่องอ่ะมันดูมีความเป็น last boss ที่สุดแล้วนะครับส่วนจูกะเหมือน last boss ตอนเหลือส่วนของไวส์เหมือนสู้นะแต่ผมว่ามันไม่เหมือนสู้กันเลยอ่ะมันเหมือนเป็นการเล่นกันของสองเพื่อนรักเป็นครั้งสุดท้ายมากกว่าใครที่ซึ้งก็ซึ้งไหมครับแต่ผมไม่อินก็จะประมาณนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปว่านี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นคิดเห็นยังไงก็เมนมาได้ครับและถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วยสุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ซับ ช่องของผมด้วยนะครับ ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ